ครับ คือภาคใต้มีปัญหาที่ อาจจะมีคำถาม แล้วไม่มีคำตอบสักทีว่า เหตุการณ์ความไม่สงบของภาคใต้เนี่ย เมื่อไหร่จะจบ เมื่อไหร่จะมีความสงบแบบยั่งยืน เมื่อไหร่ที่พี่น้อง ในพื้นที่ทั้งพุทธมุสลิมจะอยู่กันอย่าง เหมือนในอดีต เราพรรคประชาชาติ เรา มีนโยบายและก็เรามีความมุ่งมั่น ว่าจะเป็นพรรคที่จะแก้ปัญหาภาคใต้ให้ยั่งยืน ซึ่งเรา ทราบดีว่าปัญหาภาคใต้เนี่ยอาจจะมีหลายปัญหาที่ซับซ้อน แต่สิ่งหนึ่ง ที่เราต้องยอมรับว่า เราอาจจะจะต้อง มีกระบวนการสันติภาพซึ่งกระบวนการสันติภาพนั้นที่ผ่านมาอาจจะเป็นแค่ พูดกันและไม่มีการปฏิบัติ แล้วหลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่ามีประเด็น แต่ไม่ยอมตกลงว่าเอาประเด็นมาศึกษากันแท้จริง ซึ่งพรรคประชาชาติก็จะผลักดัน ในเรื่อง กระบวนการปรึกษาหารือกับประชาชนนะกันนะหรือกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติภาพ โดยสิ่งหนึ่งก็หนีไม่พ้น เราอาจจะต้องทำกฎหมายกลาง นอกจากการกระจายอำนาจแล้วนะอาจจะต้องทำกฎหมายกลางขึ้นมา ที่เรียกว่าพระบัญญัติสันติภาพหรือพระบัญญัติ กระบวนการสันติภาพ ซึ่ง เพราะเราถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ก็จะเป็นคณะพูดคุยซึ่งอาจจะเป็นนายทหารคนนั้นคนนี้มาแล้วก็ไปแอบคุยกันโดยที่ประชาชนไม่รู้ แล้วก็คนที่ถ้ามีกระบวนการสันติภาพที่มีโครงสร้าง บุคคลทุกศาสนิกก็จะได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ และที่สำคัญครับ คือวันนี้ เนื่องจากการแก้ปัญหาโดยใช้ความมั่นคงของรัฐ นำหน้า โดยไม่เห็นความมั่นคงของประชาชน โดยไม่เห็นความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเลยทำให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความเหลื่อมล้ำ มีความยากจนที่สุด ดังนั้นสิ่งที่จะต้องมาแก้ปัญหาระยะสั้น ที่จะตามมาก็คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง แล้วก็แก้ปัญหา อีกการหนึ่งการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเนี่ย ก็หนีไม่พ้น จะต้อง ให้คนในพื้นที่ได้แก้ก็คือมีการกระจายอำนาจ เราอาจจะต้องผลักดันพระบัญญัติ ประชามติ จังหวัดจัดการตนเอง รวมถึงอาจจะต้องทำประชามติกฎหมายสำคัญสำคัญ หรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญเพื่อ ให้เป็นประชาธิปไตยโดยตรงเพื่อจะแก้ปัญหาสำคัญเพื่อให้เกิดการยอมรับนี่คือเห็นทางการสร้างสันติภาพครับ พรรคก็เราก็จะก้มหน้าก้มตา ไปทำความเข้าใจกับประชาชน เช่นการปราศัยวันนี้ วันนี้ก็มีเสร็จจากนี้ก็ไปที่ดุซงญอนะสำหรับผมเดี๋ยวท่านอาจารย์มนอก็ออกจากดุซงญอมาที่นี่ จากนั้นก็ไปพบพี่น้อง ไปนอนที่เบตงเพราะตอนเช้าพี่น้องเชื้อสายจีนร้านค้าในตลาดอยากให้เดินไปพบปะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะไปปราศัยที่ยะลานี่ก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับประชาชน ซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ย ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตัดสินตัดสินใจไปแล้วแต่ว่ายังมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ แล้วก็ในระหว่างช่วงสุดท้ายก็จะมีการใส่ร้ายป้ายสี ในรูปแบบต่างๆซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้บริหารพรรคและก็เป็นหน้าที่ของสส ต้องไปทำความเข้าใจแล้วก็เราเชื่อมั่นว่าความตั้งใจของพรรคและความตั้งใจของประชาชนเนี่ยพรรคประชาชาติ จะทำความเข้าใจกับประชาชน เพื่อให้ตัดสินใจ ในการเลือกตั้งให้ดีที่สุดครับ